สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Linux Distribution หรือที่เราเรียกย่อๆว่า Distro นั่นเองนะครับก็คือเป็นชุดแจกจ่ายของระบบปฏิบัติการ Linux ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรแล้วมันมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันซึ่งในเรื่องของ Linux Distribution เนี่ยคือเราก็เคยพูดในตัวของซีรีส์ Linux Beginner Guide หรือคู่มือ Linux ฉบับมือใหม่กันไปแล้วนะในเรื่องของการเลือกใช้ Distro ที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานมือใหม่นะครับก็อย่างนี้เนี่ยคือเราก็คงไม่แนะนำว่าเอ่อ distro อันไหนที่เราจะใช้กันหรือยังไงนะเรามาพูดเรื่องของ distro กว้างๆกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงก็ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของ distro นะครับก็เราก็ทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในความหมายที่ว่า distro มันคืออะไรนะครับผม distro เนี่ยเขาก็เรียกย่อๆกันมาจากคำว่า Linux Distribution นะครับหรือชุดแจกจ่ายตัวระบบปฏิบัติการ Linux นั่นเองครับก็มันคือระบบ Linux แบบสำเร็จรูปนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับซึ่งสำหรับคนที่ศึกษาเรื่อง Linux มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นที่เรียกว่า kernel เท่านั้นนะครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นโปรแกรมภายนอกทั้งหมดเลยนะครับผมใครพัฒนาก็ไม่รู้นะครับก็อีกคนนึงก็พัฒนาโปรแกรมอีกตัวหนึ่งคนอื่นก็พัฒนาโปรแกรมอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเราจะใช้ Linux ได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆเนี่ยเราจะต้องรวบรวมโปรแกรมต่างๆที่จำเป็นมาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองซึ่งมันก็ไม่ได้สะดวกสบายมากนักนะครับเราก็จะมีอาสาสมัครนะที่เขารวบรวมพวกโปรแกรมต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะเอามาเป็นชุดสำเร็จรูปให้เราได้ใช้งานแล้วก็ทำให้เรามีความสะดวกสบายในการใช้งาน Linux มาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องของ Distro นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละ Distro เนี่ยก็จะมียี่ห้อต่างๆนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครเป็นผู้พัฒนานะครับเป็นบริษัทหรือเป็นชุมชนกลุ่มไหนมีเป้าหมายอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นรายการของ Linux Distribution ที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับซึ่งอันนี้คือรูปมันแสดงไม่หมดด้วยนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่า Linux Distribution ในแต่ละตระกูลเนี่ยมันมีแตกแขนงมีอะไรอยู่เยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเล่ามาให้ดูกันนะครับคร่าวๆนะทีนี้เนี่ยเราก็เมื่อกี้เนี่ยเราก็เห็นว่า Linux Distribution มีการแตกแขนงมีการพัฒนาอะไรอยู่หลายตัวมีเยอะมากนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความแตกต่างตรงที่ว่าโปรแกรมพื้นฐานต่างๆนะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับเอ่อ Linux บาง distro นะครับที่เอ่อ distro หนึ่งนะครับก็จะมีโปรแกรมชุดหนึ่งนะติดตั้งมาให้พอมาเป็น distro หนึ่งก็จะเป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็อย่างพวกโปรแกรมอย่างพวก Firefox LibreOffice หรือเอ่อพวกโปรแกรมแต่งภาพ GIMP หรืออะไรพวกนี้บาง distro เขาก็มีให้บาง distro ก็ไม่ได้ลงให้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเป้าหมายของแต่ละ distro เนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรนะประมาณนี้ต่อมานะครับก็เรื่องของคุณภาพโปรแกรมอันนี้ก็ บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่ามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะบางรุ่นก็จะเป็นแบบว่าลงมาทีหนึ่งนี่คือเป็นแบบสนับสนุนระยะยาวนะครับผมก็นานๆจะมีการอัปเดตทีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ว่าในแต่ละ distro เนี่ยเขาจะมีนโยบายในการอัปเดตโปรแกรมอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของคู่มือเอกสารอ้างอิงนะครับผมก็เนื่องจากว่าแต่ละเจ้าเขาก็มีการพัฒนาเป็นของตัวเองเขาก็ต้องมีคู่มือและวิธีการใช้งานนะฮะในแต่ละ distro ด้วยนะครับแล้วก็การรูปแบบการติดตั้งของโปรแกรมนะครับผมก็ตัวระบบเนี่ยจะมีวิธีการติดตั้งที่ไม่เหมือนกันนะในแต่ละ distro ยกเว้นไอ้ส่วนของ distro ที่มีสายในการพัฒนาเดียวกันก็มีวิธีการติดตั้งที่คล้ายๆกันนะครับแต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับมาแล้วก็ความแตกต่างตรงนี้ก็คือระยะเวลาในการออกรุ่นนะครับบาง distro เนี่ยก็จะเป็นการออกรุ่นแบบ rolling release นะครับว่ามีการอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลานะหรือบาง distro ก็จะมีการอัปเดตแบบหกเดือนหนึ่งปีสองปีก็แล้วแต่ว่าเขามีนโยบายในการออกรุ่นอย่างไรนะและสุดท้ายก็คือการบริการแล้วก็ชุมชนนะบาง distro เนี่ยก็จะมีการคิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับมีการโทรเพื่อไปสอบถามรายละเอียดต่างๆหรือมีการฝึกอบรมแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็แล้วแต่ว่าในแต่ละ distro ก็จะมีอะไรให้เราเข้าถึงได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่แต่ละ distro เนี่ยมามีความแตกต่างกันนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องด้วย Linux Distro เนี่ยมันมีเยอะมากตามที่สายที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมันมีเยอะมากเลยแต่เนี้ยเราก็จะมาทำการจำแนกในตัวของ Linux Distribution ออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับโดยใช้สายของการพัฒนานะครับผมเพราะว่า Distro รุ่นใหม่ๆเนี่ยหรือรุ่นที่หลังๆที่ทำออกมาเนี่ยเขาจะเอาต้นแบบนะมาจาก Linux ที่เป็นต้นตำรับเนี่ยเอามาพัฒนาต่อนะครับแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ตั้งขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งในส่วนของ Linux ที่เป็นต้นแบบนะหรือที่เราเรียกว่าต้นน้ำหรือเราเราขอเรียกว่าต้นตำรับแล้วกันเนาะ Linux ที่เป็นตระกูลต้นแบบเนี่ยพวกนี้ก็จะมีอยู่อย่างต่อไปนี้นะครับผมก็จะมีพวกตระกูล Slackware Debian Red Hat Arch Linux นะครับ SUSE แล้วก็ Gentoo แล้วก็มีตระกูลอื่นๆเป็นตระกูลยิบย่อยที่เขาก็มีการพัฒนาเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับต่อมาสายแรกนะครับผมก็เป็นสายของ Slackware นะครับผมก็ Slackware เนี่ยก็เราก็เคยทำ First Impression ไปแล้วนะครับผมเนื่องด้วยสไตล์ของ Slackware เนี่ยมันค่อนข้างดิบเถื่อนนิดนึงนะครับก็พวกที่เอามาพัฒนาต่อเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีให้เราได้โหลดไปใช้งานนะครับก็สังเกตดูเส้นนะครับผมเส้นไหนที่มาถึงตรงนี้ครับก็คือ distro ตระกูลนั้นๆเนี่ยมีการพัฒนาอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับไอ้พวกเส้นที่ขาดขาดไปเนี่ยคือช่วงนี้คือเขาหยุดพัฒนาไปแล้วนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นของตระกูล Slackware นะครับผมก็จะมีนี่ด้วยครับบูรพานะครับผมก็เป็น Linux Distribution ของคนไทยนะครับก็นี่นะหยุดมาจากแถวนี้นะครับเส้นอันนี้นะผมเป็นปีนะครับผมอันนี้เป็นปี สอง พันยี่สิบสาม นะเส้นสุดท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็นับไปถอยหลังไปนะครับว่าเขาหยุดในช่วงเวลาไหนนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นสายของ Debian นะครับสายของ Debian เนี่ยจะมีจำนวน distro ที่แตกออกมาเยอะที่สุดนะครับผมซึ่งก็จะมาดูกันว่าเออในตระกูลของ Debian นะเขามีอะไรบ้างนะครับที่เออน่าสนใจแล้วก็คุ้นเคยกันนะครับผมก็ในแถวนี้นะไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ตัวที่โดดเด่นก็จะเป็นนี่ครับ Linux Mint Debian Edition นะครับผมหรือถ้าเราเรียกว่าย่อๆเป็น แอล เอ็ม ดี อี นะครับผมก็ดึงมาจาก Debian มาแล้วก็ Open Media Vault นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวระบบปฏิบัติการที่ทำมาใช้ให้ทำเป็น เอ็น เอ เอส นะครับผมที่ตรงนี้แล้วก็ Raspbian หรือ Raspberry Pi โอ เอส นะครับผมก็มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ Kali นะครับสองเส้นเขียวเข้มตัวนี้นี่เส้นของ Kali ก็มาจาก Debian เช่นเดียวกันแล้วก็ Armbian นะครับผมเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับพวกคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กยี่ห้ออื่นๆที่ที่ไม่ใช่ Raspberry Pi นะครับเราก็จะมี เอ็ม เอ็กซ์ Linux นะแล้วก็ Deepin นะที่เราเคยลองเล่นให้ดูแล้วนะครับ SteamOS นะผมก็ในช่วงแรกเนี่ยเขาก็พัฒนามาจาก Debian เหมือนกันแล้วก็เขามาหยุดดูแถวๆนี้นะครับเราก็เขาก็ย้ายไปใช้ในส่วนของ Arch Linux แทนนะครับนี่ครับโอเคก็หน้านี้ก็มาเนี่ยเนี่ยยังมีต่อเนี่ยเส้นอีกเพียบเลยนะครับผมต่อมานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะครับก็คือในจุดตรงกลางนะครับที่เป็นสีส้มตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยคือระบบปฏิบัติการ Ubuntu นั่นเองนะครับผมซึ่งสายเนี่ยมันก็ขึ้นไปกับ Debian นั่นเองนะครับก็ในโซน Ubuntu เนี่ยมันก็จะมีแตกย่อยเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็หลายๆท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะเพราะว่ามันมีหลายตัวเลยที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับแม้กระทั่งตัว Ubuntu เองก็มีความนิยมเยอะอยู่พอสมควรนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ก็มีตัวที่แตกออกมาเนี่ยก็มีความสามารถอะไรที่ดีกว่าอะไรอยู่เยอะนะครับซึ่งในซีรีส์ของ Ubuntu มันก็จะมีแบบพวกอ่าที่น่าจะคุ้นเคยกันก็พวกไอ้พวกตรงท้ายพวก Ubuntu อะไรพวกนี้ก็ L Ubuntu เนี่ยก็ก็ถือเป็นตระกูลเดียวกันแล้วก็มีนะ Elementary นะตรงนี้นะครับแล้วก็ Ubuntu Touch นี่ก็เป็นระบบสำหรับโทรศัพท์มือถือเองหรือเป็นพวกพวก Linux Mint อะไรเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับในซีรีส์ของ Linux Mint นะตรงนี้เขาก็มีตัวอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับก็พวกนี้เป็นซีรีส์ Ubuntu หมดเลยครับที่เขาแตกออกมาจากนี้เส้นนี้แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็นซีรีส์ของ Debian ก็อยู่ด้านล่างก็เอ่อตัวนี้ก็อาจจะพอได้ยินชื่ออยู่บ้างแต่ก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกับซีรีส์ Ubuntu แล้วนะอ่าแล้วก็ในซีรีส์ของ Debian เนี่ยยังไม่จบนะครับผมก็มันจะมีตระกูลหนึ่งที่มีชื่อว่า Knoppix นะครับผมก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับซึ่งเมื่อ ระบบตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อเสียงอยู่ในช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ช่วงที่มีการใช้งานพวก ซี ดี ดี วี ดี อะไรกันอยู่นะครับเพราะว่าระบบตัวของ Knoppix เนี่ยมันสามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมมันก็ทำงานมันมันเป็นแค่ไฟล์ ไอ เอส โอ แล้วก็บูตผ่าน ซี ดี ดี วี ดี ได้เลยนะครับถึงแม้ว่า ซี ดี ดี วี ดี จะเสื่อมความนิยมไปแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะลงผ่าน ยู เอส บี ได้หรืออะไรก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับก็เปลี่ยนสายนะครับผมสาย Debian นี่คือโหเยอะแยะมากมายนะมาสายของ Red Hat กันบ้างนะครับ Red Hat เนี่ยก็เป็นบริษัทที่พัฒนาในตัวของ Linux Distro มานานแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Red Hat เนี่ยก็ยังคงมีรุ่นที่ให้เราได้ใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า Red Hat เนี่ยเป็นบริษัทธุรกิจนะครับผมก็ตัวของ Distro ของตระกูล Red Hat เนี่ยจะมีการเก็บค่าบริการนะครับผมแล้วก็ให้พวกบริการหลังการขายพวกการติดต่อ support อะไรต่างๆเข้ามาแทนนะครับผมก็เหมาะสำหรับพวกงานที่เกี่ยวข้องกับพวกระบบต่างๆในองค์กรเลยพวกนั้นที่เขาจะใช้ Red Hat กันซึ่ง Red Hat เนี่ยมันก็จะมีแตกย่อยนะออกมาก็หลายตัวอยู่เหมือนกันแต่ตัวที่สำคัญนะผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัว Mandrake นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Mandriva นะครับผมก็ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีการใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Open Mandriva ไปแล้วก็ส่วนตัวนี้ที่เป็นเวอร์ชันดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เก็บเงินด้วยอะไรนี้เนี่ยแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่นิยมนะครับผมก็จะเป็น Fedora นะครับเดิมเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Fedora Core นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Fedora เฉยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงมีให้ใช้งานได้อยู่นะครับผมเป็นชื่อ Fedora นะแล้วเขาก็ก็มีโครงการที่แตกมาจาก Fedora เหมือนกันนะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี Linux ทะเลด้วยนะครับที่ช่วงเวลาหนึ่งเอาส่วนของ Fedora Core เอามาพัฒนาต่อนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตระกูลของ CentOS นะครับผมก็เนื่องจากว่าตัว Red Hat เนี่ยมันคิดเงินนะครับก็เลยมีโครงการ CentOS เนี่ยที่ทำมาในลักษณะเดียวกันแต่ว่าปล่อยให้ใช้งานได้ฟรีนะครับซึ่ง CentOS เนี่ยเวอร์ชันที่เป็นธรรมดาเนี่ยมีการหยุดการ support นะครับไปแล้วนั่นเองแล้วก็จะมีโครงการหนึ่งที่แยกออกมาชื่อว่า CentOS Stream นะครับที่เป็นการออกรุ่นแบบ rolling release นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็มีทางเลือกนะครับก็จะมี Alma Linux นะครับ Rocky นะครับที่เราเคยได้ทดลองเล่นไปแล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แยกโครงการมาจาก Red Hat มาอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับก็เป็นแล้วก็สาย Red Hat ตระกูลอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะสำหรับคนที่เออใช้งาน Linux ที่เป็นผู้ใช้ทั่วไปอะไรนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะสักเท่าไหร่โอเคนะครับผมอันนี้ก็ส่วนของ Red Hat นะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งนะชื่อว่า SUSE นะครับผมก็อันนี้เขาพัฒนาต่อมาจากตัวนี้นะครับแล้วก็เริ่มสายมาเป็นตัวนี้แทนนะครับซึ่ง SUSE เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีสายที่แตกแยกออกมาสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีแตกก็จะเป็นตัวของ Enterprise กับตัวที่เป็น Open นะครับก็จะมีลักษณะเหมือนกันกับ Red Hat นั่นแหละนะที่ตัว Enterprise เนี่ยจะมีการคิดเงินแล้วก็ Open ก็จะเป็นการปล่อยให้ใช้งานได้ฟรีแล้วก็มีการทำงานคล้ายๆกับ Fedora อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้อะไร EasyNAS อันนี้น่าจะเป็นระบบที่เอาไว้ลงในเครื่อง เอ็น เอ เอส นะครับเอาไว้ทำงานแบบพวกงาน Network อะไรต่างๆ SUSE เนี่ยจะไม่ค่อยมีสายมากนักนะครับก็มีแค่นี้นะต่อมานะครับก็จะเป็นสายของตระกูล Gentoo นะครับผมก็เอามาพัฒนาดังเดิมเนี่ยชื่อว่า Enos นะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Gentoo แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ Linux ตระกูล Gen Gentoo เนี่ยก็ยังคงมีการพัฒนาแล้วก็ปัจจุบันก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานได้อยู่นะครับเราก็จะมีโครงการแยกที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้ครับ Chromium โอ เอส นะครับแล้วก็มีแยกออกมาชื่อ Cloud Lady นะซึ่ง Cloud Lady เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นชื่อ Chrome โอ เอส Flex นะครับผมซึ่งให้บริษัท Google เนี่ยซื้อกิจการของ Cloud Lady ไปนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นสายของ Linux ตระกูล Gentoo นะครับผมก็เป็นอีกสายหนึ่งที่มีอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตระกูล Arch Linux นะครับผมก็จุดเริ่มต้นก็คือ Arch Linux เลยนะครับแล้วก็มีสายที่แตกออกมาก็มีอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ไม่มีอยู่ในในรายการตัวนี้ด้วยก็อย่างตัวอย่างนั้นจะมี Manjaro นะครับที่อยู่ในสายตรงนี้เราก็จะมีพวกตระกูลที่ไม่มีใน list อย่าง Garuda อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไม่มีแต่ Garuda Linux ก็เป็น Linux ในตระกูล Arch เหมือนกันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพวกนี้เนี่ยคือเป็น Linux ตระกูลที่เป็นลักษณะเดียวกันคือเป็น rolling หมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสายของทาง Arch Linux นะครับก็แต่ดูไม่ค่อยมีอะไรมากเช่นเดียวกับพวกตระกูล SUSE หรือ Gentoo นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น Linux ในตระกูลอื่นๆนะครับที่มีสายเป็นของตัวเองนะครับผมก็จะมีโอ้จากภาพนี้ก็คือเยอะแล้วก็ยิบไปหมดเลยนะครับผมก็พวกนี้ก็มีทั้งแบบสายที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เลิกทำไปก็หลายตัวอยู่เหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับที่ทุกวันนี้ก็ยังคงมีการใช้งานกันอยู่นะครับและมีการพัฒนาแล้วก็ยังมีการปล่อยให้โหลดไปใช้กันนะอันนี้เป็น ยู ซี Linux อันนี้น่าอันนี้เป็น Linux สำหรับพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ฝังตัวนะครับแล้วก็ OpenWRT ตัวนี้นะครับเส้นสีเทา OpenWRT เป็นระบบสำหรับตัวเราเตอร์นะครับอันนี้ก็เฉพาะทางนะก็ยังมีให้ให้ใช้งานได้อยู่แล้วก็นี่ครับมีซีรีส์ของ Puppy ด้วยนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในรายการแนะนำสำหรับคนที่มีเครื่องเครื่องที่สเปคที่ไม่แรงนะครับผมลง Puppy Linux ได้นะครับเขาก็ยังมีให้ดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้อยู่นะแล้วก็ตัวนี้ครับ Alpine นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Linux อีกตระกูลหนึ่งแล้วก็แตกออกมาเป็น Postmaker นะครับอันนี้เป็นระบบที่ ใช้งานในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับแล้วก็มีพวก Tiny Core เนี่ยที่ที่เราเคยนำเสนอไปนะครับแล้วก็มี WebOS นะครับในตัวที่เป็นสีน้ำเงินนะเป็นระบบปฏิบัติการที่ตอนนี้ก็มีลงใน Smart ที วี นะบางยี่ห้อนะครับที่ใช้ระบบตัวนี้อยู่นี่อันนี้ก็จะเป็นภาพต่อนะครับนี่ WebOS ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีของ Clear Linux นะครับก็ Clear Linux เนี่ยเป็น Linux Distro ของ Intel นะครับที่เขาทำมาสำหรับ ซี พี ยู ของ Intel นะครับก็ตอนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็เขาก็พัฒนาโครงสร้างอะไรของตัวเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะ เอ โอ เอส พี อันนี้จะเป็น Android นะครับผมก็เป็น Android ที่เป็น Open Source นะครับก็มีโครงการที่แยกออกมาก็ที่ดังๆก็จะเป็น Lineage โอ เอส นะครับผมตัวนี้ก็มีโทรศัพท์มือถือหลายๆเครื่องนะครับโดยเฉพาะเครื่องแบบรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับก็จะรองรับตัวเฟิร์มแวร์ที่เป็น Lineage โอ เอส ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายละเอียดของสายแต่ละ distro เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูภาพเต็มๆได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็รายละเอียดก็เยอะมากนะครับก็ลองไล่ๆดูนะเผื่อสำหรับคนที่สนใจนะครับแต่ว่ามาดูในวิดีโอแล้วภาพมันไม่ชัดตัวหนังสือไม่คมอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับเราก็ซึ่งผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับก็สรุปนะครับสำหรับในตัวของ Linux Distribution นะครับผมก็เอ่อเป็นก็เนื่องด้วยในตัวของระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยเป็นระบบแบบเปิดนะครับเป็น Open Source แล้วก็มีความเสรีนะครับที่ใครก็ได้ที่จะสามารถพัฒนาโปรแกรมในส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาประกอบเป็น Linux Distribution ได้นะครับก็เลยทำให้มีโครงการ Linux Distro ออกมาเป็นจำนวนมากมีแตกแขนงแตกสายอะไรต่างๆออกมามากมายนะครับแต่สุดท้ายมันก็มีอยู่ไม่กี่สายหลักเท่านั้นที่มีอยู่รอดนะครับที่จะให้ให้เราได้ใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็พวกตระกูล Linux Distro ต่างๆเนี่ยที่แต่ละตัวที่ทำออกมาเนี่ยคือก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของแต่ละเจ้าที่เขาทำออกมาเนี่ยมันทำออกมาเพื่ออะไรนะแต่บางทีเนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาอาจจะชัดเจนก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับ คนส่วนใหญ่หรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้โครงการนั้นต้องยุติลงไปก็มีเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก่อนที่จะเลือก distro นะในการใช้งานร่วมกับงานของคุณเนี่ยก็ต้องดูซะก่อนว่าเออมันมีความเป็นมายังไงเป้าหมายของการ สร้าง distro นั้นมาเพื่ออะไรนะครับผมก็ลองศึกษาให้ดีๆนะครับส่วนคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่เอ่อเพิ่งใช้งาน Linux เป็นครั้งแรกหรืออาจจะยังไม่คล่องอะไรเงี้ยก็ลองย้อนไปดู ในหัวข้อของ Linux Beginner Guide นะครับซึ่งในหัวข้อของการเลือก Distro นะครับว่าเออเราจะต้องเลือกอะไรยังไงนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ก็อยากจะบอกว่าไม่มีระบบตัวไหนที่ดีที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดนะครับมีเพียงแต่ว่ามันเหมาะกับหรือไม่เหมาะกับเรามากที่สุดแค่นั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็มาตอบคำถามสมาชิกบางท่านนะเราจะมีคำถามว่าเออ Linux อันไหนที่ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดอะไรเงี้ยมี list อะไรบ้างเนี่ยซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ว่าเออมันอันไหนดีที่สุดหรือแย่ที่สุดนะมันมีแค่แบบว่าเออมันใช้แล้วมันไม่เข้ามือใช้แล้วมันไม่เหมาะกับเราใช้อันนี้เข้ามือมากกว่าอะไรเงี้ยก็อันนี้อ่ะคือมันการตัดสินว่าอันไหนดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะใช้มันเพราะอะไรเพื่ออะไรนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ